หนาวหนาวหนาวพอสาวเราไปคงจะอุ่น นุนนุนนุนถ้าได้นุนแล้วพี่คงสบาย มีพี่ดีแห่งหลายพี่คงไม่ตายถ้าได้กอดนาง เฮ้เฮ้เฮ้ มาเถิดนะมาให้พี่กอด คนตาบอดกอดมันก็ บ่อุ่น
วันอังคารที่ 10 มกราคม 2566 นี้ ขอเชิญชม คอนเสิร์ตการกุศลซอดแจ้ง หมอลำใจเกินร้อยเต็มวงใหญ่และพบกับบอยสิริชัยแอนอรดี
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
ระบบ แสง สี เสียง สุดอลังการ
บ้านใดส่องไฟแวบแวบบ้านใดส่องไฟแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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  ได้เวลารวมพลขาประจำมาเต้นอาหารผู้ใดบ่มาเช็คอินย่านเจ้าถิ่นบ่มาเที่ยวงานได้แค่เบิ่งรูปความมันแจ้งสถานอยู่ใน เฟซหม
ทำการแสดงณตลาดนัดบ้านอีสานพัฒนา
ู
อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ บัตรราคาเพียง 150 บาทเท่านั้น ซื้อบัตรล่วงหน้าจองล็อกขายสินค้า โทร 0831418315 และ 0872176825 และ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
0610239290 อย่าลืมในวันอังคารที่ 10 มกราคม 2566 นี้ ขอเชิญชมคอนเสิร์ตการกุศลครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ป่วยติดเตียง พบกับหมอลำใจเกินร้อยเต็มวงใหญ่ และพบกับบอยสิริชัย และแอนอรดีรับเชิญ ระบบแสง สี เสียง สุดอลังการ ณ ตลาดนัดบ้านอีสานพัฒนา อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ แล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ
ได้แค่เบิ่งรูปความมันแจ้งสถานอยู่ใน เฟซหมู่ หนูเอาหายบ้านใดนะมีงานแสงไฟเกินได้ละแม่นสถานอยู่บ้านกันบ่